สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับอยู่ผมนาย RozerRose นะครับผม เอามาต่อเลยกับแคมเปญbattlefield 3 นะครับ ผมต้อง cast ให้จบนะ ชื่นใจกินน้ำเปล่า เฮ้ย ก็มาเรียนไปกลับมาจากการเรียนนี่นะครับ ก็ cast เลย ผมไม่ได้ cast มานานแล้วนะผมน่าจะ 2-3 วันละหรือเป็นอาทิตย์เลย นะผมก็หลังจากลง WarZ ไปก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูด้วยกัน ด้วยนะครับผม
Дима, я надеюсь, что американец сделает то, что ему положено в Нью-Йорке.
อันนี้ผมก็แตะเลยนะเพิ่ง
Круг подтвердила правила игры.
แตะเลยนะ mission นี้
Да, самое главное — захватить ядерное оружие, что бы это ни стоило.
ฮะ อาจจะเจอ bug หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม
Как с французской полицией.
Если бомба взорвется, будут обвинять Россию.
เฮ้ย มือเป็นไรอะมือด้วนเหรอ
Тогда миллионы погибнут.
อ๋ อมันใส่ถุงมือสีดำ
Несколько мертвых полицейских ерунда по сравнению с этим.
แล้วมันดู แล้วมันมองไม่เห็นนึกว่าแบบมือด้วนโอ้โห
Соломон, долбанный псих.
ตกใจ
Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш.
ผมก็แปลไม่ได้นะครับ ก็
Соломон может быть и псих, но он отлично знает, чего он хочет добиться своей цели.
ไม่ ค่อยเทพไงไม่ เทพ
Дима, ты помнишь? Последний раз мы здесь были под Триумфальной арке
เหมือนเรา เป็นโจรยังไงไม่รู้อะ mission เนี่ย
у могилы неизвестного солдата. Помнишь, что ты сказал?
อ๋อ จะชนคนเฮ้ย
Что если бы люди осознали, какое воздействие мы оказываем на мир. Да, сегодня
รถรุ่นไหนวะ
несколько человек узнают о том, что мы сделали для человечества.
ผมถือปืนไว้งั้นเลยเหรอ
Понимаешь, я все время думаю об этом.
ว่าผมว่าไอ้นี่เป็นโจรแล้ว
Меня
ครับ
это мучает.
กลุ่มเราเป็นโจรแล้วล่ะไม่
Но я себе это стараюсь подавить.
ใช่คนดีไม่ใช่ ทหารแล้วครับ
Приблизимся к обмену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи.
หรือว่า เพิ่งรู้
Дима,
งานยา
зажигаем ЭП блокиратор. Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с расстояния, если мы будем в близости от него.
เครื่องแฮก สัญญาณวะ เหมือน
Вот они, мы приехали.
jammer
Вот здесь.
เหมือน jammer สัญญาณ
Готовься. Помни, в ядерный чемодан не стрелять. Он может
ภาษาอะไรวะ
повредиться, распространить энергию.
เจ
Все готовы?
ปืนโอ้โห everyone ready
Давай, давай, жми на газ. Давай.
ผมได้บวกเอ้ยโหโดนยิง <laughs> เอาไป2 นัดผมให้
Пошли быстрее.
อ๋อออกไปออกไปออกไป แล้วก็มีปืนอะไรไม่รู้ แล้วก็ปืนอะไรไม่รู้อีกอันหนึ่ง เรียกว่าปืนเก็บเสียง
На меня!
Через автопарк, вниз на уровень Б, потом вверх по лестнице.
ป่าวะ น่าปืนเก็บเสียงนะครับ ปล่อยเธอไปอย่างที่เป็น
Давай. Перережь провода.
กด E ตัดสายโอเค ทำให้เปิดประตู ดีจ้า ปืนนี่ปืนเลยวะ ถ้า
Есть контакт. Впереди. Дима, убери их.
มีคอนแทค2ตัวเว้ย ตัว2ตัวเว้ย จะมาล่าสัตว์ดีป่าวะ เอา เจ็ดแข้งเปิดมามันก็เอาเลยบวก ตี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 ตรงนั้นแตกยังเอ้ยโห รถพังแล้วไม่เป็นไรเลย เย็ดคนเหล็กปะวะ มันเลยเกี่ยวคนเหล็กแน่นอน ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่หลังอะ โอ้ my god โอ้ my god หนักแน่นจริงเลยตัว หญิงตูด ไม่ต้องแล้วเก็บเสียงไม่ต้อง เก็บเสียงทำไม เฮ้ย ยิงเจ็บไป เดิน หลังรถนี้ ก็วะใช่ด้วย ดี เอ้ยเย็ดเย็ดเย็ดตาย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  เกือบแล้วเกือบแล้ว หลังรถนั้นฟี่โยนระเบิดไปอะฟี่ เก็บ หลบได้เนียนมาก
Уровень Б, туда.
โหลูกซอง เดินลงก่อนแม่งเลย เขาบอกให้ follow แต่เราตามครับ ไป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  เยส เปิดมาก็ยิงเลยเหรอ กูมองไม่เห็นจริงเนี่ย ชิดแสงแยงตาว่ะโอ้ เป็นที่ cover โอ้โห ยืนมายิงกลัวตายเหรอฮะ F 2000วิ่งวิ่งวิ่งมาแอบ เกือบตายแล้ว ยิงตะตุ่มยิงตะตุ่มยิงตะตุ่ม โอ้โห เห็นหัวงั้นไหมครับ มาเป็น10เลยครับ ยังเพื่อน cover ครับยังเพื่อน cover นั่นไง อ่านเยอะจริง หนึ่ง อยู่ไหนวะโอ้โหอยู่นู้นเลย ยิงโดนได้ไง ยิงไม่โดนสักที ยิงยิงยิงโอเค Here we go ใครวะเฮ้ย มาได้ไงวะ นี่ก็ร้องจังเลย ตอนแรกผมเห็น10เลย ยิงได้ไปถึง5มั้ง ไปสิพี่ไปสิพี่ รออะไรอยู่ เว้ย3คนมาบุกที่ไหนไม่มี10เลย แม่งเทพจริงๆแบท ก็ Battlefield 3เงี้ยแหละครับ ประตูนี้ใช่ไหมรู้เลย บีชประตูเข้าไปเข้าไปเข้าไป โดนยิงตายหาหมด แก๊ส โอ้โห มีใส่หน้ากากด้วยเว้ย เฮ้ย เท่เว้ย mission นี้
А зачем загазовывать все помещение? Кто знает, может быть, хотели отвлечь внимание, сейчас это не важно. Нам главное найти
กระสุนโอ เค
ядерный чемодан. Хорошо. Через тот проход там должны быть ступеньки.
บันไดขาดเหรออ๋อ บังเพื่อนอีก เป็นเกมที่แสงแยงตามาก
На точку.
เอ้ยใครวะ เอ้ยอย่าต่อยอีกระโขกอี เคาน์เตอร์บวก กูเรียนมาจากวัดเส้าหลินลงไปบ๊ายบายเอื้อตายห่า โอ้โหพากมัวไปงั้นอะ เราว่าเส้าหลินแล้วพากไม่ทันด้วยซ้ำ
В комнате никого. Смотри, они заманивают людей перед газовой атакой.
เซฟวิ่งแล้ว มันต้องมีเว้ยมันเชื่อเลย โอ้โหว่าแล้วมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี เจ็บ โอ้ย มึงผ่าอย่างนี้ได้มันก็ไม่บอกครับ แอบได้เนียนมากแอบได้เนียนมาก รีบวิ่งกันแล้วนะ AK74 ปืนนี่ปืนอะไรผมอยากรู้จริงๆ อ๋อ AS เวนหาอะไรเหรอ ยิงใครวะ แค่เนี้ย ยิงให้ไม่โดน เอาระเบิดหยอดไปก่อน โอเค โอ้ my god มีใครเปล่า ใครปืนเร็วกว่ากัน เฮ้ยระเบิดอ๋อไม่ใช่ เยส มีเครื่องระเบิดมาให้ด้วยนะ ขอบคุณแต่ไม่เอา บน เรียบร้อยหรือเปล่าวะ โอ้ สักนัดหนึ่ง ตายยากจริง ตายยังวะตายแล้วเนี่ย เอาไปเลยผมให้
Куда, Кирилл?
เจอระเบิดเข้าไปหน่อยโหเจอวิธีการกดหัว ถูกวิธีเข้าไป ผม เป็นอะไรที่อาร์ตมาก
Блять, узнай положение наблюдателей.
Топор личму, сообщи расположение факела, прием.
Основной торговый этаж, вон, туда.
ภาษาอะไรเนี่ย ทีมเข้าไปโอเค
Проверил.
เคลียร์อ๋อมันมี เคลียร์จริงเปล่านั่นไงว่าแล้วไม่เคลียร์ เย่ ให้เพื่อนจัดไปเพื่อนจัดไปเรา อีไม่เห็นแล้วสินะเจอวิชานินจา จะใส่หน้ากากเลยไหมผมว่าใจ แตกไป เอาแล้วเพื่อนมาแอบตรงนี้ พอสิ้นเหรอ เอานึกว่าเพื่อน เฮ้ย นึกว่าเพื่อนนะตอนแรกอะ ยืนเดินอยู่กับเพื่อนเลย เอาใหม่เลยทีประตูเข้าไปใหม่ เปลี่ยนปืนละ
Проверил. Наведи на них фланговый огонь!
วิ่ง เอาแล้วจะบวกแล้วครับจะบวกแล้ว โอเคจัดไป2เหลือตรงนู้นอีกตัวนึง ไหนวะ ยังอยู่ดีไม่ตกเลย หยิบปืนนึง ขึ้นมากลาดโอเค โอ้โหโอ้โอ้โหกำบัง เอาเหรอ เทพยิงผ่านซอก ขอใช้แล้วกันนะครับ มาละ มันจะบวกกันอีกเหรอ อ๋อมีด้านหลังด้านหลัง มีกี่ตัวเนี่ย เพื่อนเก็บทุกตัวเลย เซฟวิ่งแล้ว ให้ไปทางนู้น
Основной торговый этаж вон, туда.
ช่าง ไปเข้าไป1 2 3ถีบเข้าไป เอ้ยโอ้โห เจอระเบิด ตัวอยู่ตรงไหนเนี่ย ยิงไม่เข้านี่หว่า อุ้ย โอ้โหโอ้โห แถบนี้เจ้าที่มันแรง นั่นไง
Давай, дави! У тебя слева!
โอ้ยแล้วเพื่อนจะเดินเข้าไปโดนระเบิดทำไมเนี่ย เอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอ เจอตัวเจอตัวเกษตร โอ้ยหมอบก่อนหมอบก่อน แอบตรงนี้แอบเนียนมากเนียนมาก โอเค เซฟวิ่งเรียบร้อย เพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเปิดเปิดเปิด เพื่อนตายเหรอ ไม่ตายนี่นะ อ่าฮะ
Мы должны держать его в достижимом радиусе.
สัญญาณ
Он покидает здание!
ลุยกันอีกยาว ฮัลโหล สวัสดี เอ้ย คนจากลิฟต์ ถีบ กระซวกท้องมัน
Тихо, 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 дорогой, ну чего ты?
แก๊สพิษ สูดดมเข้าไป
Ну ё-моё, шевели!
หอมเลย ตายก็ ไปสู่สุคติ เฮ้ยยกกระโดด กาดกระสุนตั้งเยอะ <laughs> โดนแค่นี้
Осторожно! Вот он!
เฮ้ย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 พื้นที่โล่งนะ วิ่งวิ่งวิ่ง
Подожди.
เยอะ จริง
Мы пойдем под обстрельный огонь. Дай полиции загнать его сюда, тогда мы его захватим, понял?
ไปวิ่งไปวิ่งไป หมอบ
Ё-моё, шевели!
โอ้ย หัวแตกเลย
Сзади микроавтобуса! Давай! Все проверено!
เหมือนภารกิจนี้นี่จะจบกัน
Враг! 12 часов! Я не вижу бомбу!
VI เหรอ
Держи его!
เจอกับพวก
Иди вокруг автобуса!
เจอกับบ่นอยู่ได้
Полиция, по твоим 12! Стреляй и двигайся! Вот он, блядь, двигайся ближе к нему! Стреляй!
หาศัตรูไม่เจอจริงๆนะ
Двигайся быстрее!
โอ้ย
Расчистить их!
นี่ ยิง ยิงเหรอไข่แตก โอ้ my god
Еще больше идет!
มันทำไมเยอะแยะ
Давай! Все проверено!
เฮ้ย โอ้โอ้ my god
Пулемет! Пулемет 12 часов! Убери! Не доделаем нас!
มีอีกแล้ว
Блядь, пулемет вышел из строя! Давай, давай, иди!
วิ่งไปนั่นไง
Через арку!
นั่นไง RPG บิน โอ้โหเหล็กเสียบเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย
Черт! Давай! Давай, я не запомнил!
เฮ้ย ลากงานเลือดไม่ติดพื้นเลยนะ ไม่เป็นไร เหล็กเสียบตายเลย แต่แบบตามไม่หลับ จับไปอีกวะตายแน่นอนอ่ะ
Вперед давай! Нам нужно идти!
We have to go.
Пошли!
Bye bye. เป็นคนที่รักเพื่อนมาก ชาร์ป กระโดด เจอเยอะเจอเยอะ ทำไมรู้สึกว่า เสียงมันเบา ตอนนี้ยิง ไม่สามารถยิงใครได้ ต้องวิ่งอย่างเดียว ยิงได้ไหมอ่ะ วิ่ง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 ไปวิ่งเข้าไป เอ้ย อี โอ้โหบล็อกเคาน์เตอร์ต่อยท้องตุยท้อง โดนลงไป ต่อยขวาต่อยซ้ายคลิกซ้าย เอาเหรอเอาเหรอโอ้โห ต่อยได้รุนแรงมากเลย เฮ้ย
Обезопасил это? Что за херня, блядь? Это же пустышка, не ядерное оружие, блядь! Топор лишнему, где факел?
รู้สึก ว่ามันหายไปนะครับผม นกหายไป เฮ้ย เอาระเบิดอยู่แล้วเฮ้ยรถไฟเหรอ แอะตาย ตายคาที่เบย จบยัง จบยัง จบแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คุณจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็ subscribe like and comment นะครับ แล้วอย่าลืมแชร์นะผม เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าผม สวัสดีครับ